ก้าวไกล
คุณเจียจำปาทองนะครับเป็นคนธรรมดา ที่เป็นพี่น้องผู้ใช้แรงงาน เป็นคนธรรมดาจริงๆนะครับที่พรรคก้าวไกลของเรานั้นเห็นความสำคัญของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน พี่น้องแรงงานส่งเสียงหน่อย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้ถึงเวลาที่รอคอยแล้วครับพี่ครับขอเสียงขอเสียงขอเสียง ฮัลโหลก้าวไกล ขอเสียงขอเสียงหน่อย สิบสี่พฤษภาเข้าคูหากาก้าวไกลทั้งสองแบบ
ประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิม
ลำดับต่อไป
พิธาก้าวไกล
ลำดับต่อไปนี้พี่น้องทุกท่าน จะได้พบกับผู้ใช้แรงงาน นายกแท็กซี่ คือผู้ใช้แรงงาน จะมาคุยกับพวกเรามาปราศัยกับพวกเราพี่น้องอยากฟังไหมครับ นะครับขอเชิญนะครับ
ครับขอเสียงต้อนรับพี่สนิทใจเที่ยง
สวัสดีครับ พี่น้องจังหวัดสมุทรปราการทุกท่าน เมื่อ แปดเก้า ปีก่อนจำได้ไหมครับ ผู้ใหญ่คำพันธ์ นักจัดรายการวิทยุชุมชนใครรู้จักบ้าง ยกมือหน่อยครับ อ๋อแสดงว่าตั้งแต่สีแดงกลายเป็นสีส้มเลยเลยลืมคำว่าผู้ใหญ่คำพันธ์เนาะ ครับก็ ต้องขอบคุณนะครับพรรคก้าวไกลที่ให้ความสำคัญ กับสายแรงงานอาชีพทุกสาขาอาชีพ โดยเฉพาะ อาชีพผู้ใช้แรงงานอย่างพวกเรานะครับผม นายสนิทเจเที่ยงหรือว่านามจัดรายการวิทยุก็ผู้ใหญ่คำพันธ์ นะครับได้มีโอกาสได้รับโอกาสจากพรรคก้าวไกลคณะกรรมการบริหารให้ มาสายแรงงานแท็กซี่ นะครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับ วันนี้ อยากจะมาบอกพี่น้อง ชาวสมุทรปราการว่า สายแท็กซี่ ยังมีเพื่อนสมาชิกที่อยู่ตรงนี้ เป็นจำนวนมาก นะครับ ดีครับ วันนี้เราต้องมีเปลี่ยน วันนี้ นะครับอนาคตของพวกเรานะครับการเมืองดีนะครับปากท้องดีอนาคตดีนี่คือพรรคก้าวไกล นะครับเข้าคูหากาเบอร์สามสิบเอ็ดพิธาเป็นนายกใช่ไหมครับพี่น้อง ขอเสียงอีกทีอยากได้นายกชื่อพิธาไหม เพราะฉะนั้นวันที่ สิบสี่ พฤษภานี้ เข้าคูหา กาก้าวไกลเบอร์สามสิบเอ็ด เบอร์เขตทั้งแปดเขตของสมุทรปราการ ขอให้คะแนนทุกเขต นำหน้าทุกพรรคหนึ่งหมื่นคะแนนก็พออันนี้นำหน้านะพี่น้อง นำหน้านะ แล้วเราจะสแลนไลท์ไม่ใช่ว่าแลนไลท์นะ เราจะได้สส พรรคก้าวไกลเราเข้าสภาทั้งแปดคนทั้งแปดเขตฝากพี่น้องนะครับวันนี้ก็เวลาไม่มากนะครับทางผู้ดำเนินการก็บอกขอสักสามนาทีก็พอนะครับก็ดีใจครับวันนี้ได้มีโอกาสมาพูดมาคุยกับพี่น้องหรือว่าเพื่อนเก่าอยู่สมุทรปราการผมเชื่อแน่ว่าตรงเนี้ยไม่ต่ำกว่าพันคนที่รู้จักคำว่าผู้ใหญ่คำพันธ์แต่ว่าอยู่ข้างหลังยกมือไม่เห็นเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณครับ เข้าคูหาวันที่สิบสี่ อย่าลืมกาก้าวไกลเบอร์สามสิบเอ็ด เข้าคูหา กาก้าวไกลพิธาเป็นนายกครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสถิตดังๆหน่อยครับ พี่น้องก้าวไกลที่รักทุกท่าน ในการเลือกตั้งรอบนี้นั้น จะมีบัตรเลือกตั้งสองใบทราบไม่ทราบ บัตรสีม่วงเลือกสส บัตรสีม่วงเลือกสสเขต บัตรสีม่วงนั้น มีแต่ตัวเลขไม่มีชื่อผู้สมัคร ทราบไม่ทราบ เข้าคู่หางงไม่งง ไม่งงนะครับไม่งง บัตรสีม่วงนั้นเวลาเราเข้าไปคูหานะครับเลือกสสเขตสสเขตคือใครคือแปดท่านที่นั่งอยู่ณตรงนี้ ใครอยู่เขตไหน ต้องจำละต้องจำเบอร์สสเขตของตัวเองเพราะถ้าไม่พูดกันก่อนเดี๋ยวเข้าไปในคูหาเลือกตั้งแล้วจะงงเพราะข้อสอบที่ให้มานั้นมีแต่หมายเลข ไม่มีชื่อเลย นะครับเพราะฉะนั้นบัตรสีม่วงเลือกสสเขตบัตรใบที่สองสีอะไร สีเขียวเลือกเบอร์อะไร เลือกคุณพิธาใช่ไหม ส่งคุณพิธาไปเป็นอะไร เท่านั้น ส่งคุณพิธา ไปเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นใช่ไม่ใช่ การเมืองดี เอาอีกรอบหนึ่งการเมืองดี
ขอขอขออนุญาต
กาก้าวไกลประเทศไทย
ขอขออนุญาตแป๊บนึงนะครับขอพี่รถพยาบาลด้านหลังเวทีนะครับมีคนเป็นลมแล้วนะครับขอขอความกรุณานิดนึงนะครับ
รถพยาบาลนะครับรถพยาบาล
ขอรถพยาบาลพี่พี่พยาบาลขอด้านหลังเวทีหน่อยนะครับ
ด้านหลังเวทีหน่อย
เนี่ยแหละครับวันนี้สมุทรปราการแตกแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ แน่นไม่แน่นหันไปดูเอาครับล้นศาลากลางจังหวัดแล้ว
ด้านหน้าลงไปในถนนสุขุมวิทแล้ว
ด้านหลังกำลังจะลงอ่าวไทยแล้ว แบบนี้ไม่ยกทั้งแปดเขตไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เลือกไม่เลือก เลือกไม่เลือก
พรรคอะไร พรรคอะไร
ขอเสียงก้าวไกลดังๆอีกสักครั้งนะครับ ก้าวไกลก้าวไกลก้าวไกล พี่ครับผมว่า
Hello ก้าวไกลตื่นแต่เช้าไปก้าวก้าวไกล
ครับพี่น้องที่
ไฟแรงครับพี่เขาเรียกว่าไฟแรงแปดเขตนี่ไฟแรงมากเลยครับ
ไฟแรงมากนะครับแปดเขต
ไฟแรงจริงๆครับ รอบนี้ยังไงก็ฉุดไม่อยู่แล้วครับฝ่ายประชาธิปไตยยังไงก็ฉุดไม่อยู่
นะครับ
ยิ่งพรรคชัดเจนอย่างก้าวไกลชัดเจนมีลุงไม่มีเรามีเรา แบบนี้ชัดเจนไหม ชัดเจนพอไหม ถ้าพอสิบสี่พฤษภาบัตรส่งไปกาก้าวไกลให้ถล่มทลาย
พี่น้องเอ้ย
เอ้าก็
พี่น้องเอ้ย พรรคก้าวไกล
เปิดได้นะ
เลือกสสไปทำอะไรรู้ไหม
เปิดได้นะเปิด
เอาละครับช่วงนี้จะพูดถึงประโยชน์นะครับทำไมเราต้องเลือกสสขั้นรายการสักเล็กน้อยนะครับสสนั้นคือตัวแทนของพ่อแม่พี่น้อง
ห้า
เข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร
ห้าหกเจ็ด
นะครับเหตุเพราะว่า พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหกสิบหกล้านคนนั้นไม่สามารถเข้าไปพูดในสภาได้ทุกคน จึงมีการเลือกตัวแทนของเราก็คือสสนี่แหละในแต่ละเขตแต่ละภูมิภาค เข้าไปทำหน้าที่พูดแทนพี่น้องทุกท่านในสภาผู้แทนราษฎรสสมีหน้าที่อะไร สสมีหน้าที่เข้าไปทำงานด้านนิติบัญญัติ เข้าไปออกตัวบทกฎหมายที่เกื้อหนุนต่อการทำมาหากินของพ่อแม่พี่น้องทุกคน นี่แหละครับคือหน้าที่ของสสด้านนิติบัญญัติ สสมีหน้าที่อะไร สสมีหน้าที่เข้าไปพิจารณาผ่านร่างงบประมาณประจำปี นะครับงบประมาณปีละ สามจุดสอง ล้านล้านบาทนั้นเป็นเงินของพวกเราใช่ไหม เราต้องเลือกพรรคก้าวไกลเพื่อเข้าไปดูงบประมาณก้อนนี้ใช่หรือไม่ สามจุดสอง ล้านล้านบาทคืองบประมาณที่สสทุกคนสสจากพรรคก้าวไกลเข้าไปดูแลงบประมาณก้อนนี้ว่างบประมาณที่รัฐบาลจัดให้ทบวง กระทรวงทบวงกรมทั้งหลายเป็นไปอย่างถูกต้องหรือไม่ มีการใช้งบประมาณอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องบ้าง พรรคก้าวไกลจะเข้าไปดูงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ให้พ่อแม่พี่น้องสสมีหน้าที่อะไรอีกสสมีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลว่า รัฐบาลนั้น ได้ทำตามนโยบายที่แถลงไว้กับสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ ถ้าไม่ทำ ฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลเราทำมาแล้ว เราก็เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วสสพรรคก้าวไกลกล้าหรือไม่กล้าพูด ทำหน้าที่ให้พี่น้องทุกคนอย่างตรงไปตรงมา หน้าที่อีกอย่างหนึ่งนะครับของสส เข้าไปตั้งกระทู้ถามรัฐบาล ถึงความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องในชุมชนต่างๆในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา